มีไหม มีใครรู้สึกว่ายังไม่มีไหม จริงหรือเปล่า นี่คุณหน้าตาดีขนาดนี้ไม่มีคนจีบเป็นไปได้ไง จริงนะพูดจริงนะว่ายังไม่มีแฟนพูดจริงนะ จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าโอเค งั้น เอาเสื้อผมไปใส่ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราหนาว เราขาดความอบอุ่น เราเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่ไว้เผื่อมันอุ่นขึ้นโอเคนะ ต้องขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลมากนะครับที่ให้พวกเรามาในงานแบบนี้นะครับถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนช่วงเทศกาลแห่งการมอบความสุขไง ใส่ได้ไหมไม่รู้เอาลองใส่ดู หนาวก็ปิดแอร์สิเวลาเรากลับไปบ้านเราปิดแอร์ประหยัดไฟ นะ เดี๋ยวเราจะถอดทีละชิ้นทีละชิ้น เทศกาลนี้เนี่ยงานวันนี้เนี่ยทำทุกอย่างเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเพื่อให้เราหัวเราะเรายิ้มเรามีความสุข ถึงแม้ว่างานนี้ผมจะเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวผมก็จะทำ อะไรนะ เฮ้ยรองเท้างูตัวนี้เป็นงูที่ผมเลี้ยงมา พอมันแก่แล้วมันตายปุ๊บผมคิดถึงมันมากผมเอามาทำเป็นรองเท้า เพลงนี้เป็นเพลงแรกของวงนะครับวงพวกเราก็รวมตัวมาได้ประมาณสามปีนะครับชื่อว่า The Dust นะครับตอนนี้ผมก็สิบเก้าแล้วนะครับ ก็เรารู้จักกันตั้งแต่สิบหกตอนนี้สิบเก้านะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับวงเราอย่างอบอุ่นฟังเพลงแรกของวงเราดูครับชื่อเพลงว่าบ้าคิดถึงครับ